เราเอาสินค้ามาขายให้เขาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนล้าน แสนประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านล้านบาท ก็คือแค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดเราเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับเบอร์หนึ่งของไทยในการส่งเข้าไปในกลุ่มอาเซียนเยอะที่สุด ทุกคนมองว่าเราเป็น hub แต่ตลาดที่บริโภคอาหารกันทั่วอาเซียนเนี่ยเราเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ที่เหลือมาจากไหน มีหลายแบบในการบริโภคนะครับ มีการ import จากมา มีการ import แล้วก็ทำ domestic ในการบริโภคตัวเองด้วย หมายถึงทำแล้วขายส่งข้ามมา อย่างที่ผมเรียนท่านเมื่อตอนต้นบอกเรียนกราบเรียนคำถามฝากท่านสายันว่าวิธีการลงทุนของเขา เงินอยู่สิงคโปร์จ้างพม่าผลิต <coughs> ส่งไปขายกัมพูชา อันนี้เป็น route และของไทยที่ส่งเข้าสิงคโปร์เยอะๆ เดี๋ยวมีสไลด์ต่อไปบอก ทำที่เมืองไทยส่งเข้าสิงคโปร์ส่งไปขายยุโรปเวลาตัวเลขเนี่ยตัวเลขมันจะบอกว่าเฮ้ยเรากลุ่มอาเซียนเนี่ยเราส่งออกเยอะนะ แล้วสิงคโปร์รับเข้าไปเยอะมากเลย คนเขานิดเดียวเองเขากินได้ยังไงหมดขนาดนั้น เขาเป็น hub ในการรับมาขาย แล้วก็ส่งออกไปที่เนเธอร์แลนด์ ส่งเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ไปเป็น hub อีกที่เนเธอร์แลนด์ขายให้ยุโรปทั้งหมด สินค้า Product of Thailand ก็ค่อยๆหายชื่อไปเป็น Product Origin ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีมาตรฐานทางภาษีมีมาตรฐานอื่นมาแหล่งกำเนิดอีก แต่ก็อันนั้นมันไกลเกินกว่าที่ท่านจะพูดกันในวันนี้นะครับ แต่ว่ากระบวนการของการส่งออกอาหาร เรารู้สึกว่าตลาดอาเซียนเราใหญ่ แต่มันเข้าไปในสิงคโปร์เยอะมากไปไหนครับ ไปอยู่ที่ hub ของสิงคโปร์ แล้วเขาก็เปลี่ยนวิธีการจัดส่งออกตามมาตรฐานภาษี ซึ่งเป็นได้รับการลงทุนมาเนี่ยส่งเข้าไปในเนเธอร์แลนด์ ส่งเข้าไปในเนเธอร์แลนด์ก็เป็น hub ส่งเข้าประเทศทุกประเทศในยุโรปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามเนี่ยให้ท่านสายันเสริมได้นะครับว่าว่ามันเป็นยังไงเผื่อมีคำถามต่อ ผมชี้ให้เห็นเฉยๆนะ
ก็คงไม่ใช่คำถามฮะดรครับผมจะเพิ่มนิดเดียวนะครับที่ตะกี้ทางดรเพชรบอกว่า ส่งสิงคโปร์ไปว่าจ้างพม่าผลิตแล้วก็ส่งไปขายประเทศอื่น ผมกำลังบอกว่าวันหนึ่งนะครับสิงคโปร์จะไปจ้างพม่าผลิต แล้วส่งมาขายประเทศไทยครับ สินค้าเหล่านั้นก็จะมาเป็นสินค้าที่ใช้สิทธิ์ เอ ซี คือศูนย์ภาษีอากรนำเข้าจะเป็นศูนย์ นะครับแล้วเขาก็จะเป็นสินค้าที่ปลอดภาษีเขาจะมาแข่งกับเราในประเทศไทยนี่คือกรณีสิงคโปร์ อีกกรณีหนึ่งผู้ประกอบการเมืองไทยบอกว่าโอ้ต่อไปนี้ น่าจะไปตั้งโรงงานที่พม่า เมื่อขายพม่าได้แล้วเนี่ยส่วนเกินก็เข้ามาขายประเทศไทย สินค้าตัวเดียวกันเนี่ยแทนที่ผลิตในประเทศไทยเขาบอกไม่เอาดีกว่า ส่งไปขายไปทำที่พม่าค่าแรงถูกกว่า สองเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นเสร็จแล้วขายในพม่าแล้วก็เอาเข้ามาขายในประเทศไทยอากรนำเข้าเป็นศูนย์ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทย เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าในอนาคตอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่โรงงานไทยไปผลิตที่